เปิดแป๊บเดียวมานั่งเป็นคุณนายอยู่ร้านหมูทะแล้วย่า อันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะโอ้สแต่คนเดียวนะโอ้ยเวลาไปไหนไปคนเดียวไม่ได้ไปยกพวกตีกันหรือไปแสดงละครลิงจะต้องไปหลายคนใช่ป่ะอ่าเป็นคนเดียวสบายเดี๋ยวกลับไปด่าต่อ อีลิงอีลิงตอแหลวันนี้ได้ค่าเบียร์หรือยังตอแหลตั้งนานอันนี้ไม่ต้องตอแหลอะไรนั่งสวยๆกินซาบูเดี๋ยวต่อด้วยขนมเค้กกลับบ้าน จัดต่อจัดต่ออืมเป็นไงล่ะ นะหลอกแดกอีส้วมแตกได้อย่างนี้นะมีแต่หีแล้วเออหีเน่าเหมือนมึงเลยอีลิงนะ มึงต้องเห่าเยอะเดี๋ยวยี่แปดมากูจะดูใครหน้าแหกหีแหกมั่งไว้คนอย่างกูนะ สวยด้วยมีมันสมองด้วยนี่ถอดดอกไปนะมากินนี่มัดผม เพราะว่า เดี๋ยวควรไฟหมูกระทะมันจะเหม็นหัวขี้เกียจสาบบ่อยๆนะคะ สวยเช็คชี่ เป็นเจ้าของร้านค่ะอืมเป็นเจ้าของร้านนั่งมาดูธุรกิจดูเด็กๆคนเยอะขี้เกียจไลฟ์อ่ะส้มตำอยู่ตรงโน้นนะเด็กๆ ฮะกำลังตำกันอยู่โบกโปลกโปลกโปงลงโปงลงโปงชึง นั่งไม่เอาข้างล่างเลยนะโอ้ยคนสวยไปไหนชุดลำลองเดี๋ยวจะไปโรงพักต่อแป๊บหนึ่งนะ ไปดูเอกสารซิเออไปดูเอกสงเอกสารซิมันเป็นยังไงมั่งมันเป็นยังไงมู่ไปโรงพักตำรวจแลนหนีแหมสัญญากับตำรวจว่าเสียบ่แจ้งความเบอร์มาเหมือนที่บางคนไปอมปลาข้อใหญ่ใครก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าหีเหม็นเหม็นนะปรับปรุงในด้าสนี่หน่อยเมื่อวานเมื่อวานอ่า โทรคุยกันเขาบอกว่าโอ้ยหีมันเหม็นเห็นหำข่อยก็บอกคอยแข็งดอกแต่มันอมให้ <laughs> อีสนีน้อยเขาไม่เอามึงแล้วนี่ของจริงนั่งอยู่นี่ นะไปสิกลับไปโรงพักก่อน อิ่มแล้วไปแลนไล่จับลอยเว้นก่อน เพื่อสิย่อยหมูกระทะเนาะอืมส่วนยังไงล่ะอีส้มแดกข้าวเหนียวส้มตำตามโป๊กโป๊กบอกว่ากินหรูอยู่ดีคนกินหรูอยู่ดีต้องกูนี่ <laughs> จอมยุทธไฟไปละ ก่อนออกจากบ้านไฟหายเดี๋ยวไปใส่ไฟอีกไส้พิษขากไหมว่าเดี๋ยวนี้ต้องต้องเป็นเฮมามารินีนะเป็นยังไงครับพี่พวกกะโหลกกะเหลกกะลาพวกสัตว์เดรัจฉานสมองไม่มีก็ลำบากอยู่นั่นแหละคนสวยก็สบาย เป็นคนสวยสวัสดีสะดาวรมก็ไม่ต้องนะตอนนี้หาแดกไม่ได้เหรอโอไปหาแดกเขาเหรอเอออย่าลืมนะคะสอดเสื้อนงเสื้อในสอดแก้วแหวนนาฬิกาด้วยเวลาท่านเป่าถามตอบไม่ถูกนะว่ามันใส่เหมือนกันค่ะอีซันไม่รู้จักเขาหรอกแต่บังเอิญใส่เหมือนกันสะดาวลมเหมือนกัน ยังไม่ได้หมายอีกเหรอจ๊ะ ไม่ต้องมานะอืมอยากให้มึงไม่ต้องมาตามหมายยี่สิบเอ็ดไม่ไปไม่ว่าพอศาลประทับรับฟ้องเสร็จอย่ามานะจ๊ะส่วนของมึงเจอกันแน่นอนนะจ๊ะ เจออย่างเงี้ยไม่ยกฟ้องก็บ้าแล้ว ก็ว่าโอ้ยมีแต่คนหย่องว่าสันสวยอ่ะ อ่าก็เจ้าของร้านเนาะเจ้าของร้านหมูกระทะในสกลนครตั้งยี่สิบกว่าสาขา อ่าไม่สวยได้ไงแดงหมดเลย ส่งในกับบะไซเก่งในกับบะไซ ว่าสวยอ่าเป็นไงอีส้มแตกอ้ายพวกมึงกะโหลกกันละพวกเอ่อส้มแตกเอ่อ ไร้สมองก็อยู่ฝั่งอันนี้บอกจอมยุทธนะคะคุยกับกับระดับผู้หลักผู้ใหญ่เออขนาดลุมกูยังสู้ไม่ได้นะอีชะนี่จะไปเลียหีใครมีคนเอามึงอีกไหมแยกย้ายซ้ายขวาเขารู้กำพืชมึงหมดแล้วนะคดีมึงขอให้ชนะไอ้เฉาก๊วยนะเออถ้าแพ้มาแล้วมึงตายมันเลียง่ามหีมึงนะเขาเห็นมันบอกว่ามึงขออาศัยรถมันกลับเหรอเฮียเป็นโจทย์ไงเงินค่ารถไม่มีมันบอกว่าอยากให้มันเลียหีขอกลับกับมันจริงป่ะ ออกมาตอบด้วยนะกูก็ไม่เชื่อหรอก กูว่ามึงไปอมควยมึงชอบเครื่องแบบเหมือนกันแต่มึงอมเครื่องแบบคนอื่นมึงไม่ได้อมเครื่องแบบไอ้ไอ้มีดดาบคนนี้ <laughs> นะตกลงควยอร่อยป่ะ ควยมีดาวกับเอ่อไม่มีดาวไหนอร่อยกว่ากันจ้าอีชนีนะขอให้ชนะนะส่วนของกูเนี่ยเดือนหน้าเจอกันนะจ๊ะจุบกรูมนะแล้วอย่าร้องนะมึงประหลอดแดก พวกควายควายโง่ๆไว้เยอะนะเพราะต้องใช้เงินเยอะนะนะจ๊ะ จุบุจุบุไป อิ่มแล้วเดี๋ยวไปเต่าหงายกันต่อค่ะไปทำภารกิจพิชิตเอกสาร